ไปให้เขาเนาะค่ะ ทุกคนคิดอย่างนี้ก็แล้วกันเนาะ บางคนก็ได้แบบ คือใครก็ได้อะไรประมาณนี้ แต่เดี๋ยวนี้คือมันไม่ใช่แล้วนะทุกคน ณ เวลานี้โลกของเราหมุนไปเร็วมากนะ ก็มีประมาณนี้ก็อันนี้แจกไปแล้วนะทุกคน อืม อันนี้นะคะ ตามตามบ้านนี่แหละค่ะ แล้วก็หม้อที่สองก็เราก็ อ่านำส่งนะคะลูกค้านี้ก็เลยทำอย่างนี้นะคะทุกคน แต่ว่าการทำของเราในครั้งนี้นะคะ การทำของเราในครั้งนี้เราก็แบบ คือใครก็ได้อะไรประมาณนี้ แต่เดี๋ยวนี้คือมันไม่ใช่แล้วนะทุกคน ณ เวลานี้โลกของเราหมุนไปเร็วมากนะ จากเราไปคือคือคนที่อ่ามีบุญสัมพันธ์นะคะที่แท้จริงนะคะทุกคน อืม เขาก็จะเคยมีบุญนี้ก็เลยทำอย่างนี้นะคะทุกคน แต่ว่าการทำของเราในครั้งนี้นะคะ การทำของเราในครั้งนี้เราก็นะคะ ตามตามบ้านนี่แหละค่ะ แล้วก็หม้อที่สองก็เราก็ นำส่งนะคะลูกค้า สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพาทุกๆท่านนะคะ แต่แต่อย่าไปคิดว่าเออเขาจะพอกินหรือไม่พอกินเนี่ยอย่าอย่าอย่าไปคิดเลยค่ะทุกคนนะคะ <laughs> ก็ทำไปเท่าที่ทำได้เนาะค่ะ คนที่ได้รับจะ หมุนและเปลี่ยนแปลงตามสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะคะทุกคน มันไม่มีอะไรมากหรอกค่ะ แค่เรา คิดในสิ่งที่ดีๆ แล้วก็ทำใน อ่ายังยังไม่ได้อะไรเนาะค่ะเนาะ อืม น้อยนะคะ หลังจากที่สงกรานต์เราอ่าหลังจากที่ปีใหม่เนาะค่ะ เราไม่ได้ทำอะไร เราไม่ได้ให้อะไรเลยเนาะค่ะเนาะ มารอบนี้เราก็ อืม แบบ คือใครก็ได้อะไรประมาณนี้ แต่เดี๋ยวนี้คือมันไม่ใช่แล้วนะทุกคน ณ เวลานี้โลกของเราหมุนไปเร็วมากนะทุกคน อืม ใจของคนก็เช่นกันค่ะ ใจของคนก็เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงตามโลกที่หมุนไปค่ะ ทำแกงเขียวหวานค่ะ ทุกคนทานกับขนมจีนนะคะ วันนี้เราจะเปลี่ยนจากน้ำยา ก็ ก็ได้แค่นี้ก็ถือว่าเราได้ทำแล้วนะคะ ทุกคนไม่ได้อาจจะไม่ได้ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพาทุกๆท่านนะคะ หมุนและเปลี่ยนแปลงตามสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะคะทุกคนมันไม่มีอะไรมากหรอกค่ะแค่เราคิดในสิ่งที่ดีๆแล้วก็ทำในทำแบ่งเพื่อนๆแบ่งญาติพี่น้องด้วยนะคะเกื้อกูลกับเรามาเราถึงได้มีโอกาสได้อ่าเอาไปให้เขาเนาะค่ะทุกคนคิดอย่างนี้ก็แล้วกันเนาะบางคนก็ได้เนาะไม่ได้แบบมีคำพูดใดที่แบบไปแบ่งเพื่อนที่ตลาดด้วยนิดหน่อยนะคะทุกคนนิดหน่อยค่ะไม่ได้เยอะหรอกค่ะทุกคนทำแค่สองหม้อนะคะนะคะตามตามบ้านนี่แหละค่ะแล้วก็หม้อที่สองก็เราก็อ่านำส่งนะคะลูกค้าเนาะไม่ได้แบบมีคำพูดใดที่แบบทำแบ่งเพื่อนๆแบ่งญาติพี่น้องด้วยนะคะเนาะไม่ได้แบบมีคำพูดใดที่แบบสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะวันนี้นะคะเราจะมาพาทุกๆท่านนะคะอ่ายังยังไม่ได้อะไรเนาะค่ะเนาะอืมมีเท่าไหร่ก็เอาแค่นั้นนะทุกคนเรามีแค่นี้เราทำแค่นี้นะคะเราอยากทำสิ่งที่ดีๆนะคะคิดแล้วก็ทำเลยค่ะทุกคนนี่ค่ะในสิ่งที่เราอ่าตักได้นะคะไม่ได้เยอะค่ะทุกคนนี่เป็นไงเอ่ยสิ่งที่ดีๆนะคะคิดแล้วก็ทำเลยค่ะทุกคนนี่ค่ะในสิ่งที่เราอ่าตักได้นะคะไม่ได้เยอะนี่คือจะเป็นคติประจำใจของเราไปตลอดชีวิตนี้แล้วล่ะค่ะทุกคนนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเมื่อก่อนคือทำแบบคือใครก็ได้อะไรประมาณนี้แต่เดี๋ยวนี้คือมันไม่ใช่แล้วนะทุกคนณเวลานี้โลกของเราหมุนไปเร็วมากนะลูกค้าที่รับสินค้าจากเราไปนะคะก็เป็นอของขวัญแทนใจเล็กๆน้อยๆแบบคือใครก็ได้อะไรประมาณนี้แต่เดี๋ยวนี้คือมันไม่ใช่แล้วนะทุกคนณเวลานี้โลกของเราหมุนไปเร็วมากนะจากเราไปคือคือคนที่อ่ามีบุญสัมพันธ์นะคะที่แท้จริงนะคะทุกคนอืมเขาก็จะเคยมีบุญทำแบ่งเพื่อนๆแบ่งญาติพี่น้องด้วยนะคะน้อยนะคะหลังจากที่สงกรานต์เราหลังจากที่ปีใหม่เนาะค่ะเราไม่ได้ทำอะไรเราไม่ได้ให้อะไรเลยเนาะค่ะเนาะ มารอบนี้เราก็อืมนะคะ ตามตามบ้านนี่แหละค่ะ แล้วก็หม้อที่สองก็เราก็อ่านำส่งนะคะลูกค้าไปแบ่งเพื่อนที่ตลาดด้วยนิดหน่อยนะคะทุกคน นิดหน่อยค่ะ ไม่ได้เยอะหรอกค่ะทุกคนทำแค่สองหม้อนะคะแค่อะไรมากมายนะคะทุกคนนี่ ก็ได้ครึ่งหนึ่งแต่ว่าเราก็ถ่ายไว้นิดหน่อยนะคะทุกคนแอบเก็บไว้นะคะ แล้วแต่แต่อย่าไปคิดว่าเออเขาจะพอกินหรือไม่พอกินเนี่ยอย่าอย่าอย่าไปคิดเลยค่ะทุกคนนะคะ <laughs> ก็ทำไปเท่าที่ทำได้เนาะค่ะคนที่ได้รับจะเราทำเลยนะคะ เราไม่ต้องคิดอะไรมากมาย แต่ ทำแกงเขียวหวานค่ะ ทุกคนทานกับขนมจีนนะคะ วันนี้เราจะเปลี่ยนจากน้ำแต่ว่าสิ่งที่เราทำอ่ะทำด้วยใจนะทุกคน ผลที่ออกมาเราก็มีความสุข สุขกายสุขใจนะคะ อ่านี้เรายังตักไม่หมดเราทำแล้วเราก็แบ่งๆทุกๆคนได้เลยค่ะ แล้วก็เอาปลา ทำแกงเขียวหวานค่ะ ทุกคนทานกับขนมจีนนะคะ วันนี้เราจะเปลี่ยนจากน้ำแย่อะไรมากมายนะคะ ทุกคนนี่ ก็ได้ครึ่งหนึ่งแต่ว่าเราก็ถ่ายไว้นิดหน่อยนะคะ ทุกคนแอบเก็บไว้นะคะ แล้วนี้ก็เลยทำอย่างนี้นะคะ ทุกคนแต่ว่าการทำของเราในครั้งนี้นะคะ การทำของเราในครั้งนี้เราก็น้อยนะคะ หลังจากที่สงกรานต์เราหลังจากที่ปีใหม่เนาะค่ะ เราไม่ได้ทำอะไร เราไม่ได้ให้อะไรเลยเนาะค่ะเนาะ มารอบนี้เราก็อืมทำแบ่งเพื่อนๆ แบ่งญาติพี่น้องด้วยนะคะ ลูกค้าที่รับสินค้าจากเราไปนะคะ ก็เป็นอของขวัญแทนใจเล็กๆน้อยๆจากเราไปคือคือคนที่ มีบุญสัมพันธ์นะคะที่แท้จริงนะคะทุกคนอืมเขาก็จะเคยมีบุญสิ่งที่ดีๆนะคะ คิดแล้วก็ทำเลยค่ะทุกคนนี่ค่ะในสิ่งที่เรา ตักได้นะคะไม่ได้เยอะเนาะไม่ได้แบบมีคำพูดใดที่แบบ นี่คือจะเป็นคติประจำใจของเราไปตลอดชีวิตนี้แล้วล่ะค่ะทุกคนนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เมื่อก่อนคือทำนะคะ ตามตามบ้านนี่แหละค่ะ แล้วก็หม้อที่สองก็เราก็ นำส่งนะคะลูกค้า เราทำเลยนะคะ เราไม่ต้องคิดอะไรมากมาย แต่เนาะไม่ได้แบบมีคำพูดใดที่แบบ เกื้อกูลกับเรามาเราถึงได้มีโอกาสได้อ่า เอาไปให้เขาเนาะค่ะทุกคนคิดอย่างนี้ก็แล้วกันเนาะบางคนก็ได้ หมุนและเปลี่ยนแปลงตามสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะคะทุกคนมันไม่มีอะไรมากหรอกค่ะแค่เรา คิดในสิ่งที่ดีๆแล้วก็ทำในค่ะทุกคนนี่ เป็นไงเอ่ย ค่ะทุกคนนี่ เป็นไงเอ่ย มีเท่าไหร่ก็ เอาแค่นั้นนะทุกคนเรามีแค่นี้เราทำแค่นี้นะคะ เราอยากทำนะคะตามตามบ้านนี่แหละค่ะแล้วก็หม้อที่สองก็เราก็ อ่า นำส่งนะคะลูกค้า สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพาทุกๆท่านนะคะแจกแบบให้ญาติพี่น้องอะไรหมดแล้วนะอันนี้หม้อที่สองนะคะทุกคนที่เราตักเนี่ยค่ะ ก็จะเหลือประมาณนี้แหละทุกคนก็ไม่ได้เยอะไม่ได้อะไรนะคะ เราทำเลยนะคะ เราไม่ต้องคิดอะไรมากมาย